เฮ้ยอย่าแอบดูนะอุ้ยเฮ้ยโรคจิตโรคจิตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โรคจิตคุณตำรวจ อุ้ยดูพี่ดอนดิยังไงมีใครไปแอบดูป้าเจนมาบ้างยังผมตื่นเต้นมากเลยอะอยากรู้ว่าป้าเจนหน้าตาจะเป็นยังไงวะโปรไฟล์เดี๋ยวนะโปรไฟล์ก็ยังเหมือนเดิมนะ เดี๋ยว ใช่หรอถามจริงขอดูก่อนนะ ขอเปลี่ยน skin เป็น skin default ก่อน <laughs> ไหนอะไม่เห็นเปลี่ยนเลยไหนใครบอกว่าเปลี่ยนเด้อใดๆนะครับ ใดๆเลย เราดูก่อนเลย <laughs> skin ไหนสิ น้องนิพาและน้องยูริของพี่ ได้ข่าวว่าป้าเจนกับซีบิงก็มีอย่างนั้นนะเหรอ <laughs> ขอดูโอ้โห ว้าว สีชมพูดำเอาเรื่องน่าจะมีเอฟเฟกต์แบบน้ำหยดเปียกหน่อยนึงอะไรเงี้ยมานะ เกินปุยมุ้ยทั้งฝั่งเหล็กไหลอะว้าว งุยป้าเจน ลายเลย ใดๆคือนี่ โอ้โหนี่พาของเรา โอ้โหแล้วจ่ายเป็นเกลือ200อะว่าไงอะแต่ยูริน่ารักว่ะ ยังไงวะทุกคนเหมาหมดเลย370ดูก่อนไหมล่ะแมนฮัลโหล คือผมต้องบอกว่าชุดยูริเป็นทูเขาเรียกอะไรวันพีซใช่ไหม ผมก็ไม่รู้จักนะ คือเป็นชุด ที่น่ารักมากๆอีกชุดหนึ่งเลยนะคือสายยูริเมนยูริต้องเปย์จริงๆครับคุ้มบอกเลยคุ้ม <laughs> ไปรีวิวเลยแล้วกันมาครับมาว่ายน้ำแหวกว่ายน้ำในนิวรณ์ครับ ยูริสุดเซ็กซี่ของเรานะเริ่มเลยไปเรียกทั้ง100คนกลับมาดูก่อนทุกคนฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะ110กว่าล้านคนนะกลับมาดูก่อนเอาใหม่แล้วเอาใหม่แล้วเริ่มเลยครับ ตรงนี้ ไม่มีกล่อง ยูริเปิดกล่องอุ้ยปิ๊งเปิดกล่องโอเค ยูริไปเลย ไปโชว์ความเซ็กซี่ให้ผีมันดู ให้มันรู้ว่าเราเซ็กซี่แค่ไหน ใช่ไหม เฮ้ยเปิดมาได้สายสิญจน์วะไอหมอนี่ ว่าไงจ๊ะ มีผีอยู่หรือเปล่า ถ่ายไปก่อนครับผม เสียงมานะข้างล่าง อยู่ตรงกลางครับข้างล่าง หูดียูริหูดี มาดิครับ เฮ้ย ได้ทูบเอ้ยไม่ใช่ตะปูดิอันเนี้ย ผมมี quest ปักธูปอ่ะผมอยากได้ธูปอ่ะได้ปะล่ะ วางไว้ก่อนอันนี้ขอธูปได้ปะล่ะ ขอธูปได้ปะล่ะ มียันตรงนี้น่าจะต้องเอาไปเซตไว้ อย่างแม่นน่ะ มีใครโดนผีไล่เลียงเฮ้ยเฮ้ยชิปเหรอ เขาเดินผ่านผมเหรอ ยังไงเขาเรียกว่าเก็บภาพ ขอทูบขอปักทูบก่อนเพื่อน สวยกดชิปอยู่ เยี่ยมดี ใครจุก จริงปะเนี่ย ทำไมผีอยู่ใกล้จังอะ อย่าเพิ่งวิ่งมานะอุ้ยหยิบผิด ดูดิ โอ้โหดูแผ่นหลังเธอนั่นสิ ทำไมยูริมันรัดจังอุ้ยโดเนทมาว่ะไอคนคนนี้ไอหมอนี่
โอนไปทีเคแบงค์นะ 300 สมทบชุดน้อง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
ๆ
ขอบคุณตาตาต้านะฮะโอนไป TK Bank นะ300สมทบชุดน้องๆขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับการ support ครับคิมิโนโตะครับผม อุ้ย ผมเขินเลย แต่ยังไม่เข้านะโอนถูกหรือเปล่าศรัทธาพี่คุณเธอนะ 0531613538 นะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับ คิมิโนโตะมาก เรียกได้ว่าเป็นการสมทบทุนค่าเทอมนะ บอกเลยว่า จบปริญญาแน่นอนครับอย่างน้อยได้ปริญญา1ใบฮะปริญญาใจปริญญาความรัก จากพวกเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนน้องๆนะฮะ เฮ้ยพี่ดอนเจ็บไปแล้วอะ ยังไม่เข้านะครับยังไม่เข้า <laughs> อันนี้เราทำคลิปอยู่ใช่ไหมเฮ้ยสมมุติว่า เดี๋ยวเอาโดเนทขึ้นเลย300เนี่ย คุณตาตาต้าผมอ่านชื่อถูกใช่ไหม เมื่อกี้มันค้างเป็นไรไม่รู้ค่ะ มันหมุนป่ะ stream ผมหมุนหรือเปล่า ผมจุดเลยอันเนี้ย สวยครับ ก็ปักไปที่หน้าไปดี ให้มันรู้ ยูริอยากจุกมากเลย ยูริอยากแหวกว่าย นะนิวรณ์แห่งนี้ ดูชุดเธอสิ มันรัดเหรอ ผมอยากให้ตัวละครกับชุดมันอยู่คนละ layer อะได้ไหมแบบว่าหมายถึงว่า โมเดลตัวละครกับโมเดลเสื้อผ้า ให้มันอยู่คนละ layer ทุกคนไปเรียกทั้ง100ล้านคนมาดูก่อนโอ้โห100ล้านคนหายไปไหนแล้วเนี่ย เหงาแล้วเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับ เฮ้ยอย่าแอบดูโอ้ย เฮ้ยอย่าแอบดูนะโอ้ยเฮ้ยโรคจิตโรคจิตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โรคจิต นี่แน่ถ่ายไปเลยถ่ายลงเป็นหลักฐานอย่านะโรคจิตอย่านะไอ้พวกโรคจิตนะคนเนี้ยโรคจิต อย่าอุ้ยมีคนโรคจิตวิ่งตาม คุณตำรวจ อุ้ยดูพี่ดอนดิ พี่ดอน อะไรเนี่ยโรคจิตนะ โรคจิตโรคจิตเกิน เฮ้ยปักไปหนึ่ง เกินปุย ขึ้นไปข้างบนเหรอสวยข้างบนเหรอผีอยู่นี่ อุ้ยแบบนี้ผมต้องแจ้งตำรวจแล้วนะ เฮ้ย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  อย่า ตำรวจ พี่ดอนเขาโรคจิตใส่ยูริอ่ะ นี่แน่ ไปดีโดนไปเลย ตำรวจพี่ดอนเขาโรคจิตใส่ยูริอ่ะ เขายืนนิ่งเลยว่ะ ทุกคน นี่ไงต่อยโชว์ไปเลย เฮ้ย เออ เอ้ย เออ ซัดไปหลายหมัดอยู่ หลายหมัดอยู่เพื่อน หลายหมัดมากๆ หลายหมัดสุดๆ นิ่งๆนิ่งๆ ใครก็ได้มาที อย่าเพิ่งเดินมาเฮ้ยอย่าหลอยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโรคจิตแล้วอุ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจ GM มันมีคนโรคจิต GM คนนี้เขาโรคจิตอ่ะเขาเดินตามดูหนูอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนโรคจิต อุ้ย โดเนทมาว่ะไอคนคนนี้ไอหมอนี่
สงสารน้อนใส่ชุดว่ายน้ำมาวิ่ง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっとも
โอ้ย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 
う戻れなくたって忘れないで。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตาย ขอบคุณ โดเนทนะครับ20 โดเนทจากคุณ ชินจังนะครับขอบคุณมากคิมิโนโตะครับ เป็นไงครับ skin ใหม่ของน้องยูริ คือไม่ว่ามุมไหนก็น่ารักผีใหม่ด้วยเจอผีใหม่ด้วย น่ารักมาก skin นี้ รอบนี้เรามาดู skin ของน้องนิพาครับสำหรับทักษะเราก็เอาทักษะเดิมไปเลยนะฮะ ไปดูกันในเกมครับ ใครที่ตามดูรีวิวยูริไม่ทันนะครับเดี๋ยวดูคลิปนะฮะเดี๋ยวได้ดูคลิป <laughs> มา นิพาจ๋าโอ้โห โอ้โหใส่ skin นี้แล้วมันกระตุกนะมันค่อนข้างที่จะแรงนะ skin เนี้ย เฮ้ยพออยู่ในเกมแล้วมันดูดีนะทุกคนดูดีอยู่ น่ารักอยู่ครับน่ารักเลย สวยเกินไม่ไหวหรอกเรา touch เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เบลอีกแล้วเหรอ เบล5เกมแน่เลยคนนี้ quest ของผีอะ quest ฝั่งผีนะเบล5เกมอะ โบสถ์น่าจะมี พิธี วางไว้ก่อน คือต้องเปิดกล่องแดงไว้ด้วยฮะ โหมาว่ายน้ำในวัด ในหนองน้ำเหรอ มาว่ายน้ำในหนองน้ำวัดครับทุกคน อุ้ย ใส่ชุดนี้แล้วมันกระตุกผมว่าเป็นเพราะผม กดอัดอยู่ด้วยแหละมานะข้างหลังเรา เฮ้ยมันจะเกินไปไหม จะเกินปุยหรือเปล่า หาของก่อนมึงอาจมาแวะตีชุดน้องเดี๋ยวชุดสวยๆน้องขาดนะ อูดีเนี่ยยิ่งมีน้อยชิ้นอยู่ ขาดไปนี่ทำไงเนี่ย หลุดหมดเลยนะ มีแค่เนี้ย โอ้โหแล้วจะไปว่ายน้ำก็ไม่ได้ไปว่ายนะ อันเนี้ย โดนน้ำว่ายก่อนยื้อ มุกอะไรวะเนี่ย จุดธูปอย่างน้อยก็ได้1 quest ว่ะทุกคน ไอ้ตาที่เราได้ quest วะได้ quest อยู่ quest เดียวเหมือนกัน เหนื่อย คลิปรีวิวชุดยูริเราได้ quest เดียวผมสวดเลยแล้วกัน สวดยับครับสวดยับตรงเนี้ย ขวามือไล่ปิ๊งอยู่โอ้โหไล่กันอย่างเมามันครับนอกโบสถ์นั่น นอกโบสถ์ดูดิดูดิโห โคตรตลกอะไล่กันอย่างเมามันเดี๋ยวผมซูมให้ดูในคลิปเดี๋ยวผมซูมให้ดูตลกจริงดูดิดูดิ เฮ้ยเขาไล่กับพี่ติมอย่างเมามันเลยตรงศาลานอนน้อยอะ เกินไป เกินไป ดูดิยังไล่กันอยู่เลยตรงศาลา ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าเฮ้ย บัตรโทโท บัตรโทโท ข้างหลังเรา มาแน่ผมว่ามาแน่ ข้างในเป็นที่ปลอดภัยที่สุดในโบสถ์ สวดยับครับไม่ได้จู๊ฮะสวดอย่างเดียวเกมนี้มาเพื่อรีวิวชุดนะ ยังไล่กันอยู่อีกเหรอศาลา ฮัลโหล ก็ยังไล่กันอยู่นะ ไปแล้วไปแล้ว เสียงใครวะ เฮ้ย โดนแล้วนิพาโดนแล้ว นิพาโดนแล้ว นิพาโดนแล้ว นิพาโดน โอ้ยโอ้ยเมาสะบัดคัดเสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหลักกระหลักหายหัวแทนแม่เพียงแหนบแมบตาย ได้ไม่จ่ายไฟไม่ตาร์ทสตาร์ทพังเฮ้ย เฮ้ย ตึงเลย อุ้ย มาไวจัด วิ่งไกล อันนี้วิ่งไกล ระวังอุ้ยได้ยาขอบคุณครับ ทันไหมทันไหมทันไหม เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ อุ้ย เกินบุยมุย สวยเลยละกันส่วนช่วยพี่ปิงดีกว่า พวกเรา สดชื่นว่ะ สดช่วยพี่ปิง พี่ปิงจ๋าชุดหนูสวยไหมจ๊ะ ชุดสวยมากเป็นไง บอกแล้วชุดนิพาสวยสุดแล้ว นิพา เขินนะ <laughs> เอามาแต่ไหน หมับเข้าให้ไหมล่ะ เอ้ย อย่านะ อย่านะ คอมค่ะ มีคนเปย์มีคนจ่ายค่าเทอมให้ มาหรือเปล่า แล้วอย่ามัวแต่พิมพ์นะเราต้องเล่นเกมแล้วนะ มือพิมพ์ มือพิมพ์ปากเล่นเฮ้ยไม่ใช่มือเล่นปากพิมพ์ ระวังนะ ระวังระวัง มาทางนู้นเหรอ เฮ้ยผีโซแล้ว โดดได้พี่ติม สวดอยู่ สารต่อความสัมพันธ์ โอ๊ยมาเร็วจังวะ อุ้ยมาเร็วเกิน เขาโซนแล้วอ่ะพวกเรา ต้องหายาวอ่ะทุกคน ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว งุย นิพาดูชุดนิพาโอ้โห จบกันชุดสวยๆรอบนี้นางเบลมันต้องชดใช้นะ พี่เบลต้องชดใช้ให้หนูนะ ผมต้องการทูบอ่ะ ผมต้องการทูบอ่ะ รอบนี้เบลมันต้องชดใช้ในชุด สวยๆของหนูเพราะชุดหนูมันสวยมาก แต่พี่เบลทำให้เราชุดเราเปื้อนนะพี่เบลต้องรับผิดชอบ อุ้ย มันก็ชวงดวงดีเกิน จะพูดชวงว่างั้นน่ะ เฮ้ย มันก็จะดวงดีเกินไหมล่ะ ลากครับผมลากยาว ลากยาวป๊บป๊บป๊บ ลากยาว วิ่งยาว เฮ้ยจึ๊บ มาเด้ มาเด้ เฮ้ย ยังไงครับ โอ้ชุดเปื้อนอีกแล้ว เฮ้ยทำไมไม่มีใครเอาออกมาไว้ดีๆเนี่ยฮัลโหล เอาไว้ในจุดที่แบบยุทธศาสตร์ดิวะ พวกเรา เบลต้องตุยบังอาจใช่ นี่เจอตุยบอกเลยมาเลยประคำสามอะครับว่าไงอะ เรามีประคำสาม ต้องตุยบังอาจมาทำชุดน้องนิพาของผม เอ้ย นี่ อย่านะแล้วกูลื่นลงรูได้ไงเนี่ย ขึ้นไปขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ นี่ไงนี่ไงอุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ พี่บิงขาพี่บิงขา เจ็บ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 ยาก่อน เฮ้ยยาอยู่ข้างบนพี่ปิงไปเอายาก่อนเลยหนูได้หลายยาแล้วหนูได้หลายหลอดแล้ว ลิ้นเป็นไรวะเนี่ย พี่ปิงพี่ปิงพี่ปิงไปเอายาได้นะ หนูยังมีกันแตกอยู่หนูได้หนูไหวหนูเอาสุด แต่แป๊บนึงก่อน ถ้าพี่ปิงไม่เอาหนูไปเอานะเฮ้ยโอ้ยยาเต็มยาเต็มวัดเลย เฮ้ยยามันเต็มวัดเอ้าตายครับ เป็นไงล่ะ นี่แหละคือผลกรรมที่พี่ ทำกับน้องนิพานะ เป็นไงครับชุดว่ายน้ำทูพีซของน้องนิพาคือสุดจัด พอเข้าไปอยู่ในเกมแล้วน่ารักมากครับแต่ว่า ตอนที่อยู่หน้ารอห้อง หรืออยู่หน้าห้องเนี่ยมัน ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่พอ เข้าไปอยู่ ในเกมแล้วน่ารักมากครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับ DuDee Channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิว skin ของใครนั้นโปรดติดตามครับ